และนี่คือช่วง Show Off ครับ Show Off ของเราในวันนี้ท่านไม่ชมไม่ได้นะครับต้องชมเพราะว่าวันนี้ผมมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งมาร่วมรายการกับผมสุภาพสตรีท่านนี้เป็นผู้ที่สร้างเกียรติประวัติให้กับคนไทยในฐานะที่ได้ลง Guinness Book ว่าเป็นสุภาพสตรีที่มีอายุมากที่สุดที่ยังสามารถเต้นบัลเล่ได้ อย่างที่ท่านได้เห็นไปแล้วในช่วง Show Off นะครับสุภาพสตรีท่านนี้สำหรับผมเองถือว่าเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์มากที่ท่านสามารถยังเต้นบัลเล่อยู่ได้แม้กระทั่งท่านอายุถึงเจ็ดสิบสองปีแล้วณเวลานี้เราจะได้พูดคุยกับท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งครับคุณจรินทร์ยุทธศาสตร์โกศลครับ ยินดีจริงๆนะครับที่คุณพี่ได้มาร่วมรายการกับผมและผมขอบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนและนึกไม่ถึงจริงๆว่าบัลเล่นี่คนอายุตั้งเจ็ดสิบสองแล้วยังจะเต้นได้ภาพที่ถ่ายมานี่ตอนนั้นรู้สึกจะอายุประมาณเจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
คือปีที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
ภาพที่ตันโทษนะครับผมไม่รู้ภาษาบัลเล่เขาเรียกอะไรภาษาไทยผมเรียกได้แค่ว่าฉี่ขาฮะที่ฉี่ขามาอย่างนี้แล้วอยู่กับพื้นนั่นน่ะนั่นจริงๆเลยหรือเปล่าคุณพี่
อ๋อ จริงค่ะ
มันไม่ขาไม่ฉีกแฉ่งเป็นยังไงเลยครับพี่เพราะคุณพี่ไม่ได้เริ่มตั้งแต่แปดขวบเก้าขวบคุณพี่มันเริ่มตอนอายุห้าสิบอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังทำได้ฮะ
ใช่
มันไม่เจ็บครับคุณพี่
<laughs> ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไร
ไม่เป็นไรและตัวคุณพี่ก็ยังอ่อนยังอะไรอย่างนี้ได้ว่าคุณพี่มียาโดปอะไรยาโป๊อะไรหรือเปล่าอะไรจะมาถึงมันหลังกายแข็งแรงนี่กินยาอะไรมันพิเศษป่ะมีป่ะครับคุณพี่
ก็ทานวิตามินของ Lifepak ทานมาสิบห้าปีแล้วพี่ไม่เจ็บไม่ไข้มีแต่มีแข็งแรงมาก
ครับผมขอบคุณคุณพี่มากที่มาร่วมรายการกับเราและถือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือให้สุภาพสตรีท่านนี้อีกครั้งหนึ่งคุณจรินทร์ยุทธศาสตร์โกศลครับ